ซีวิกชอบหน้าเก่าหรือชอบหน้าใหม่ ชอบคันไหน เสี่ยยะมีขายหมดครับพี่น้องครับ มาเริ่มจากคันนี้ก่อนปี 2014 ครับพี่น้อง ไมล์ 180,000 อันนี้สตาร์ทแล้วเด้อเป็นโตท็อปเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของขับมาขายหน้าโชว์รูม โคตรสวยดูดิ ตัวท็อปเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่มพุชสตาร์ท จอ Android ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มีเครื่องเสียงด้านหลังด้วยนะครับ งวดผ่อนอยู่ 5,000คันนี้งวดผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปี 18 ปี 19 นะครับพี่น้อง อยู่ประมาณราคา500,000กว่านะครับสองคันนี้นี่สวยๆ งามๆ แต่ว่ารถบ่ทันได้ล้าง รถหัวแต่เข้ามาใหม่นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน อยู่หม่องใดก็ซื้อได้ เหนือ อีสาน กลาง ใต้ ตะเวนออก ตะเวนตก จัดให้ได้หมด เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ พี่น้องที่กำลังมองหารถเมือบ้านปีใหม่ อยากได้รถเก๋งสวยๆ หรูๆหราๆมักแบบโฉมเก่า หรือมักแบบว่าโฉมใหม่นะครับ มักคันใดเสี่ยยะมีให้แท้แน่นอนนะครับ มาหากันได้เลยนะครับ เอาเป็นกำลังใจเสี่ยยะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน อยากให้หารถคันใดยี่ห้อใด มารีวิวให้เบิ่งคอมเมนต์บอกกัน รับชมอยู่จากจังหวัดหยังแน่ คอมเมนต์ทักทายกันเด้อมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ